ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับผม สุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางในการดีดพิณครับ ชวนพี่น้องมาดีดพิณครับ มาฝึกพิณ มื้อนี้บ่ได้ฝึกครับ หากแต่ว่ามาเว้าเรื่องพิณครับ เป็นหยังคือว่ามาเว้าเรื่องพิณ ห่าลางคนก็บ่ทันรู้จักส่วนประกอบของตัวพิณนะครับ ครับ ผมเข้ามาใหม่ๆ ก็คือกันครับ บ่รู้จัก ดีดอย่างเดียว <laughs> ครับ ครับ เนาะครับเนาะ นี่ เริ่มแรกเลยครับ พิณครับ เขาเอิ้นเต้า พิณตัวหนึ่ง พิณเต้าหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัวนี้เขาเอิ้นเต้าพิณครับ เต้าพิณ เต้าพิณ เต้าพิณครับ ขึ้นมานี้ครับ ตัวนี้แม่นหม่องขึ้นสายพิณนะครับ หม่องตัวล็อก ขึ้นมานี่สายพิณแล่นไปทางเทิง ตัวนี้เขาเอิ้นย่องหลังครับ เห็นบ่ครับ ย่อง ย่อง นี่ ย่องนี่คือสะพาน วางสายพิณขวมมาทางพี้ ขึ้นมาหาย่อง ย่องหน้า ตัวนี้เขาเอิ้นย่องหน้า ตัวนี้เขาเอิ้นย่องหลังครับ จำง่ายๆ ย่องครับ ย่อง ย่อง ย่องหลัง ย่องหน้าครับ ย่องหน้าย่องหลังนี่มันก็สิห่างกันอยู่ประมาณ 20 21 นิ้ว ประมาณนี้ครับ มาตรฐาน ห่าลางคนอยากได้กว้างก็ขยายออกไปอีก แต่ว่ามาตรฐานก็ 20 21 นี่แหละครับ 21 นี่ครับ พอดีพอดีแหละครับ เอาสั้นเอายาวเข้าไป นี่สายพิณครับ สายที่หนึ่ง สายที่สอง สายที่สาม นี่เขาเอิ้นสายพิณเนาะครับ บาดที่นี่ ส่วนนี้เขาเอิ้นคอพิณครับ คอพิณครับ คอพิณ ตัวไม้ตัวทางหน้าแดงๆ นี่ครับ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นฟิงเกอร์บอร์ด พุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ <laughs> สมัยตะกี้บ่ว่าจั่งซี้เด้ครับ บาดที่นี่ก็ว่านำไอ้กีตาร์ครับ ขั้นสากลนะครับ ฟิงเกอร์บอร์ด ไม้สิประกอบขึ้นมาโดยไม้เนื้อแข็ง สิเป็นไม้ประดู่หรือไม้ยูงนะครับ ตัวนี้ ตัวแดงๆ นี่นะครับเนาะ ตัวทางหลังนี่เขาเอิ้นคอพิณครับ คอพิณครับ สมัยตะกี้บ่มีเหล็กดามครับ นี่หม่องนี้ซุมื้อนี้มีเหล็ก เหล็กดามทางในครับ มันจั่งค่อยบ่โก่งบ่โง่เนาะครับเนาะ ในฟิงเกอร์บอร์ดนี่ อ้อ เว้าภาษาอังกฤษแต่เนาะ <laughs> มื้อนี้เนาะ ครับ อยู่ไอ้แป้น เอาว่าแป้นพิณซะเนาะครับ หม่องนี้เนาะครับ ฟิงเกอร์นี่ครับ ประกอบด้วยนี่ครับ นี่ครับ เฮ็ดขัน ขันพิณนี่เขาเอิ้นขันพิณ ขันพิณครับ ขันหนึ่ง ขันสอง ขันสาม ขันสี่ ขันห้า ไล่ลงมามันมี 15 ขันครับ 15 ขั้นพิณนี่ พิณมี 15 ขั้น แล้วตัวนี้ล่ะครับ บัดที่นี่ ตัวนี้ ตัวขั้น ตัวนี้ช่อง ตัวนี้ขั้นครับ นี่ช่องพิณ ขั้นพิณนี่มี 15 ขั้น ช่องนี่ก็มี 15 ช่อง เขาเอิ้น ช่องนี่เขาเอิ้นเฟส พุ้นเด้ ภาษาอังกฤษอีกเด้ บาดที่นี่ เฟสเนี่ย เฟสนี่คือ หนึ่ง สอง สาม 15 ช่อง เขาเอิ้นพิณ 15 เฟส อันนี้บ่ได้มาตรฐานครับ ห่าลางอาจารย์ที่เฮ็ดออกมาครับ ตัวนี้บ่มี มันก็สิเป็น 14 เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้มันเสียงเดียวกันครับ ครับ ก็แล้วแต่อาจารย์ท่านใดกับพิณรุ่นใดที่ออกมานะครับ จั่งของผมนี่เขาเอิ้นพิณ 15 เฟสนะครับ เต้าหนึ่งนี่ครับ นี่ขั้นพิณ นี่ช่องครับ เฟส นี่เฟสนี่ บาดขึ้นมานี้ บอกว่าได้จบครับ นี่คอพิณเนาะครับ ครับ คอพิณ นี่คอเทิง คอกลาง คอล่างครับ คอล่างเสียงสูง อันนี้คอกลาง อันนี้คอเทิง บาดที่นี่ขึ้นมานี่ มันสิเป็นลูกบิด บาดที่นี่ ลูกบิด บ่แม่นแม่บิดเด้ครับ ลูกบิด ลูกบิด คันพิณสามสายก็มีสามบิด สามลูกบิดครับ คันพิณสองสายก็สองลูกบิด ของผมนี่สามสายนะครับ สามลูกบิดครับ บาดที่นี่ขึ้นมาฮอดนี่หัวพญานาคครับ ปู่พญานาคเฮาครับ เป็นของสูงครับ ปู่พญานาค ทางหลังบาดที่นี่ขึ้นมา นี่ตัวยึดนะครับ มันมีสองอัน ตัวหนึ่งอยู่นี้ ตัวหนึ่งสิอยู่นี้ครับ ใส่สายครับ ตัวล็อกสาย บาดที่นี่สายพายครับ ครับ สายสะพาย มีหยังอีกล่ะบาดที่นี่ครับ นี่คือองค์ประกอบคร่าวๆ พอสังเขปนะครับ ให้เฮาฮู้จักไว้ หาลางเทื่อคนถามว่าอันนี้เป็นหยังสิบ่ฮู้จัก มันบ่แม่น ต้องตอบเขาได้นะครับ โดยประมาณ ประมาณนี้ ผมเข้ามาใหม่ๆก็บ่ฮู้จักครับ ผมก็จำจากปากครูบาอาจารย์ เพิ่นเว้าอยู่บ่เซา ก็เลยจำได้ว่า ตัวนี้เป็นลูกบิดนะครับ ตัวนี้ย่องหลัง อันนี้ย่องหน้าครับ กับสะพานนะครับ สะพานสายพิณเขาเอิ้น คันแม่นเสากับเสาฝั่งนี้กับเสาฝั่งนั่นว่าซั่นดอก อันนี้เสาฝั่งเฮา อันนี้เสาฝั่งพุ้นว่าซั่นดอก เขาเอิ้นย่องหน้ากับย่องหลังครับ สายพิณนี่คือสะพานครับ ขึ้นมานี่ สำหรับตัวนี้นั่น แม่นตัวเข่งสาย ไอ้เครื่องจูนเนอร์ เข่งสายพิณ น่ามีไว้ครับ บ่แพงส่ำกีตาร์ ซื้อมาไว้ครับ จั่งเข่งสายนี่ คันเฮาสิเข้ามาใหม่ๆเนาะครับ บ่ทันได้คล่อง เข่งสายนี่เฮาก็เปิดเลยครับ เฮาเปิดไปนี่ เปิดแล้ว บาดที่นี่เฮาสิเข่งมีลามี ใช่ล่ะ เฮ็ดจั่งใด มีลามี คันมีพัดลมนี่มันก็สิแกว่งจักหน่อยว่าเนาะครับ คลื่นมัน นั่นมี มีก็เท่ากับตัว E ครับ มันเหลี่ยมเนาะครับเนาะ นี่ มี มี สายหนึ่งมี สายสองลา ใช่ล่ะ มันดับติ เห็นไหม ดับจั่งใดบุล่ะ ซื้อมามันกันทัน ครับ ลาตัว A เฮ้ย มันเหลี่ยมตาเนาะครับ A บิดขึ้นไป คันบ่มีเครื่องตัวนี้ เขาเอิ้นจูนเนอร์นี่ มีโอกาสขาดนะครับ สายอันเฮาเข่ง เว้าง่ายว่าเฮาเข่งบ่ทันเป็นแหม A ลา ฮอดไป นั่น ลา สายสามมี เฮ้ย เห็นล่ะ เหลี่ยมตาเว้ย ไป ใกล้แล้ว ค่อยไป ใจเย็นๆ เขียวไป เขียวแล้วครับ มี มันเป็นมีลามี สองนี่ลา สามนี่ เส้นหนึ่งนี่มี ครับ บาดนี้เฮาก็ปิดไว้ ป้องกันการหมดถ่านหมดแบตนะครับ บ่แพงครับ หาซื้อมาใช้ <coughs> คันมันเข่งถืก มันก็เป็นตาเล่น เป็นตาฝึกครับ มีลามี มันเป็นเหล้าขวดหนึ่งอะบัดนี้ <laughs> เหล้าขวดหนึ่ง เหล้าขวดหนึ่งนะครับ ครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ นะครับ พิณตัวนี้เป็นพิณโป่งนะครับ ครับ ผู้มีพิณแล้ว เข่งเป็นแล้ว มาที่นี่ก็ฝึก ไปฝึก ฝึก เรียนพิณ เขาเอิ้นเรียนพิณ ฝึกพิณ อยากดีดพิณเป็นครับ ก็กดเข้าไปใน YouTube จั่งของผมนี่ กดไปเลยครับว่าอยากดีดพิณเป็น ของสุทัศน์ ศรีวัฒนาของผมครับ กดเข้าไปเลยครับ เป็นแท้แน่นอนครับ สำคัญว่าสิเป็นช้าหรือเป็นเร็วเท่านั้นล่ะครับ หนึ่ง มีพิณ สอง เข่ง สาม ฮู้จักโน้ตครับ โน้ตผมก็บอกอยู่ใน YouTube อยู่ในไอ้ YouTube ของผมนะครับ อยู่ไอ้อยากดีดพิณเป็นนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พี่น้อง ลูกหลาน ผู้ใดอยากฝึกพิณครับ สมัยตะกี้บ่ทันโดนเด้ ผมเกษียณออกมาเนี่ย ผมมีพิณแล้ว ผมอยากดีดพิณเป็นนี่ ผมไปหาครูบาอาจารย์แถวทางบ้านผมก็บ่ค่อยมี ผมคิดว่าหมดเป็นหมื่นก็สิหมดวันเถาะ อยากดีดพิณเป็น เฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็น บาดที่นี่ ลูกกับเมียซื้อโทรศัพท์ให้ เขาก็บอกให้ว่าอยากเบิ่งอันนั้นอันนี้ อยู่เฮือนผู้เดียว ผมก็กดเบิ่งใน YouTube ก็เห็นเพิ่นว่าพิมพ์เข้าไปดีดพิณ ผมก็เรียนนำเพิ่น ครูบาอาจารย์หลายๆ ท่านครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครูบาอาจารย์อยู่ใน YouTube นะครับ คันบ่มีพวกท่าน ผมบ่เป็นแน่นอน หากแต่ว่าผมสิเว้าความบ่ฉลาดให้ฟังบาดที่นี่ เบิ่งของอาจารย์แล้วแล้ว มาเฮ็ดนำเพิ่น เฮ็ดบ่ทัน ก็บ่กล้าบอกผู้ใดอยู่ 4 ปี <coughs> เพิ่นเล่นเร็วโพด ก็เคียดให้เพิ่นอยู่ดอก <laughs> บาด 4-5 เดือนคืนหลังมาหั้น ก็เลยมาถามหลานว่า เฮ็ดจั่งใดวิดีโอนี่ ของอาจารย์นี่ สิให้เพิ่นเล่นช้าลงแหน่ พอสิได้เบิ่งมือเพิ่นได้แหน่ว่า หลานก็เลยบอกว่ามากดหม่องนี้แหมครับปู่ กดไอ้หม่องเครื่องหมายคือหัวน็อตนี่ บ่อยแต่ขึ้นตัวนี้แล้ว ความเร็วในการเล่นก็ไปแตะอีก ว่าซั่น บาดที่นี่มันจะขึ้นซ้ายไล่ให้เลือกเอาเลยว่าสิเอาช้าส่ำใด ว่าซั่น ตั้งแต่มื้อนั้นมาจนฮอดมื้อนี้ 5 เดือนครับ ผมเป็นขึ้นมาหลายเติบอยู่ ก็หังบ่ทันได้เก่งดอกครับ เป็นฮู้จัก เป็นจั่งใดก็ว่าฮู้จักติ เบิ่งเพิ่นทัน ตอนแรกเพิ่นเล่นก็คือเป็นสีเร็วๆ บาด บาดเบิ่งเฮ็ดให้ช้าแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเยินๆ เป็นสโลว์ เฮาก็จำได้ซะแล้วครับ บาดทีนี้ นั่นล่ะ ผมก็เลยเอาตัวนั้นล่ะมาแชร์ประสบการณ์บอกพี่บอกน้องไป บ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการเว้าให้ฟัง ประสบการณ์ของผมนี่ครับ มัน 4 ปี คันแม่นนักรบก็บาดแผลหลายอยู่ล่ะ ถามว่าเก่งบ่ บ่ คันแม่นนักเรียนสอบตกแล้วสอบตกอีก เหลือแต่อัน คันแม่นอยู่ในมหาลัยแม่นเขาเอิ้นภาษาหยัง อะหยังก็รีไว ว่ารีไทาย <laughs> ครับ ครับ บ่ได้ขึ้นชั้นจักเทื่อ เพราะว่าบ่ป่องคือเพิ่น บ่ป่องคือหมู่ หมู่เก่งหมดแล้วครับ ผมก็เอาที่ละครับ ห่าลางคนก็ว่าอยู่ดอกว่า เอ้า พอปานนี้เป็นหยังคือมาเล่นให้พี่น้องเพิ่นฟัง ชวนเพิ่นฝึกความรู้ส่ำหางอึ่งนี่ ผมก็เอาหางอึ่งนี่ล่ะมาเว้าสู่พี่น้อง สู่เพื่อนพิณ ญาติพิณ ผู้สนใจใฝ่หาความรู้ครับ คิดว่ามีประโยชน์อยู่ครับ บ่หลายก็น้อยล่ะ ก็หวังว่าสิได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อยากดีดพิณเป็น บอกลูกบอกหลานครับ ค่อยๆ ศึกษาไป เป็นแน่นอนทุกคน โชคดีครับ